ตอบแทนข่อยแน่หน้าบ่คือแม่ก็อย่าสิวิ่งหลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา หรืออ้ายบ่หล่อคือจังณเดชน์ปฏิเสธอ้าย
ผมเพิ่งเคยเห็นเขาสร้างหางนะ ผมก็เลยมาถ่ายเพื่อนๆดู สร้างมาแบบต้องถูกที่เขาออกแบบด้วยนะ เดี๋ยวไปตรวจสภาพมันก็ต้องผ่านด้วยนะ เป็นเขาเรียกอะไรวะกระบะหัวไม่ใช่หาง ก็สามารถเป็นหางได้แหละ แต่อันนี้เขาสร้างกระบะหัว เอาไปวางบนหัวเดี๋ยวพาไปดูว่าวางคันไหน แล้วออกแบบ เสร็จแล้วทำเสร็จแล้วมันหน้าตามาออกมาประมาณไหน มันมีคันนึงเสร็จแล้ว ที่ล็อกตู้สวิตช์ล็อกตู้ ตัวนี้จะประกบนะ ตัวนั้นเป็นเหล็กซี่ใหญ่มาแล้วประกบ ตัวนี้ก็ซื้อมาใส่ก่อนที่จะเชื่อม เหมือนเป๊ะนะครับ ไม่ได้ว่าออกแบบ คิดเองนะ ก็คือทุกอย่างมันเป๊ะอะนะขึ้นหางขึ้นหัวแล้วมันต้องไปตรวจ ขนส่งผ่านนะง่ายๆตรวจสภาพจด ภาษีได้อ่ะนี่คือกระบะหัวนะ จริงๆอาจจะสร้างหางก็ได้นะแต่นี่คือกระบะหัว เดี๋ยวผมพาไปดูว่าจะใส่กันไหนแล้วผมพาจะไปดูว่ามันจบแล้วมันออกมาหน้าตาประมาณไหน แกแม่งโคตรเก่งเลยทำคนเดียวด้วยนะ เป็นเหมาค่าแรงนะของก็จะเป็นของเฮียช่าง โคตรสุดเลย แต่ว่าเชื่อมเกล็ดปลาทุกจุดนะนี่เขาเต็มไว้เฉย มีแค่เนี้ยกระบะรถ แล้วก็จะมีช่างเราพ่นสีพ่นกา ส่วนมากเฮียจะเอา หางที่เสร็จแล้วหางซื้อหางมาสีน้ำเงินมือสองนะก็เลยพ่นกระบะเป็นสีน้ำเงินไปให้มันเข้ากันเดี๋ยวพาไปดู ส่วนตัวนี้ต้องดูแกว่าแกจะเอาสีอะไรส่วนมากแกจะชอบสีแดงอ่ะ โคตรเจ๋งเลยนะ สำหรับผมผมมองว่าเจ๋งผมไม่เคยเจอ ไม่เคยเห็น ใช้เวลาทำไม่นาน 2-3 อาทิตย์มั้ง ไม่แน่ใจ ไปพาไปดูว่าเขาจะใส่หางไหน หัวไหน นี่นะครับเป็นรถป้ายแดงนะครับ สังกัดของอาร์ตี้ลุยแหลกนะครับก็สามารถไปรับชมคลิปที่เขารับรถได้ทางช่อง YouTube เนาะ อาร์ตี้ลุยแหลกนี่ คันนี้เพิ่งรับมาเลยเป็น UD CWE 350เหมือนเดิมนะครับตัวนี้เป็นตัวเขาเรียกว่าหัวชัสซี ก็จะได้มาประมาณนี้เนี่ย แต่พอเขาสร้างกระบะเสร็จแล้วเขาก็มาวางแล้วก็ยึดสาเหล็กยึด เนี่ยเขาต่อลำโพงยังนะครับมันจะมีอุปกรณ์มาให้รูเจาะรูมาให้แล้วแกสร้างลำโพงขึ้นเอง ประมาณนี้ ยางอย่างสวยเลยเต็มๆเลย ขี่ม้า คอโบกี้ แหนบ โคตรเจ๋งเลยนะ ดูดีถังลมแบตเตอรี่นะอย่างนี้ CWE 350นี่คือเครื่องเล็กนะครับมันจะมีตัว370 390ประมาณนั้นนะเท่าที่ทราบมา อ่ะนี่ก็มาดูเสียตูนะครับไม่ใช่นายกตูนะเสียตูเพื่อน สารที่อยู่สารคามนะถอยเอออนเฮ้ยเอออนตีก็ไปเอออน คันนี้จะตู้ไปคืนแหลมนะเจอก็สามารถทักทายได้นะครับคันนี้ก็เคยวิ่งงานร่วมกันอยู่ที่แหลมฉบังนะครับก็ เรียกเข้าทีม นี่ก็อีกคนนึง พอเขาทำกระบะเสร็จแล้วมาวาง ชัสซีหัวชัสซีคันนี้นะเพราะว่ามันซื้อมา2คันนะแล้วมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ นี่ ก็มีการลำโพงเบิกใหม่นะครับก็ต่อแบบนี้เนี่ยกระบะที่แกต่อเอาเนียนไม่เนียนนะดูเอาดิ นี่ตัวนี้มันจะมีที่อัดจระบีนะถ้าใครไม่เคยอัดลองไปอัดดูนะมันจะใช้งานได้นาน เพราะว่าหางผมให้ทางปั๊มเด็กเชล <laughs> ปั๊มเชลเด็กปั๊มเชลอัดเขาบอกว่าอัดไม่ได้ผมเอาไปอัดเองมันเข้านะ นี่ดูแกออกแบบ <laughs> ตัวนี้ก็เป็นที่รูเปลี่ยนคือทุกอย่างนะครับแบบนี่ แต่ขอ เจาะเสียบเหล็กข้าง ทุกอย่างเป๊ะเวอร์หมดนะครับ ไฟท้ายก็จะประมาณนี้โอ้โหสวยเลยนะแกทำแต่ว่าของพวกนี้จะเป็นคือถ้าพูดจริงๆก็คือเฮียแกจะเป็นคนออกแบบนะครับให้เอาประมาณนู้นประมาณนี้โอ้โหตัวนี้ยังเป็นเหลี่ยมอยู่ตัวเมื่อกี้ยังมีเว้านะครับมีเว้าตัวนี้ยัง ลำแรกที่แกมาทำตัวนี้เป็นลำแรกนะครับไอ้ที่กำลังทำอยู่นั่นแหละเป็นลำที่สอง ก็เลยเหมือนว่ามีการพัฒนานี่เจาะรูเสียบเหล็กเสียบรู เหล็กเสียบข้างนะครับ พื้นก็จะประมาณนี้เลยสีคันนี้คือคนขับเฮียเขาไปซื้อหางมา เป็นหางสีน้ำเงินนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นให้ดูท้ายคลิปมาเป็นพี่โป้งขับนะครับก็เลย ต้อง ทากระบะสีน้ำเงิน ตอนแรกให้หาผมหาช่าง เก็บเครื่องมือให้หา ช่าง ทำเพ้นลายให้เข้ากับหางนะครับแต่ว่ามันหาไม่ได้ เดี๋ยวตอนท้ายคลิปผมขึ้นให้ดูนะว่าเสียบหางแล้วมันจะออกมาประมาณไหนนี่ ชุดไฟชุดอะไรพวกนี้เฮียเขาจะเป็นออกแบบว่าจะเอายังไงยังไงเนี่ยเฮียเขาจะเป็นออกแบบซื้อของอะไรประมาณนี้เฮียก็จะแบบ ยุ่งมากผมเคยถามแกแกแบบปวดหัวมากเลยเรื่องพวกนี้ นี่มันก็จะสวยประมาณนี้ CWE 350 UD Trust CWE 350นะครับ โอ้โหรอ ไม่รอไม่ได้แล้ว คันลำนี้ก็เสียบโป้งนะครับครับ นี่เสียบโป้งไม่ได้เลยนะครับขนาดก็ต้อง ตกแต่งสวยงามตามสไตล์ของแกนะ นี่วางมีวางทับไม้ด้วยนะ ไอ้นี่ นี่เป็นไม้นะเหมือนไม้หน้าสามอ่ะ เขาเรียกไม้อะไรอ่ะเนี่ย โอ้โห เขาเจาะเหล็กตัวนี้รัดอย่างนี้นี่ว่าผมก็ไม่เคยเจอ นี่ตัวนี้รัดอย่างนี้ ตัวนี้ก็คือเจาะรัดอย่างนี้ จะบอกว่าทุกอย่างต้องไปตรวจขนส่งนะครับตรวจต้องผ่านนะไม่ใช่ว่าทำ ลวกๆนะ ทุกอย่างมันต้องผ่านขนส่ง สวยจริงๆนะเก่งมากนะครับ คือกระบะไม่ได้โป๊ไม่ได้อะไรเลยนะก็คือเหล็กมันเป็นมนอย่างนี้เหลี่ยมอย่างนี้ก็คือไปทั้งอย่างนี้เลยนะไม่ได้โป๊ไม่ได้อะไร ก็คือพ่นสีเลยนะครับ ถ้าเป็นอู่ใหญ่ๆเขาอาจจะโป๊เรียบหลบรอยพวกนี้จะสวยกว่านี้นะนี่แกแค่เจีย ก็ไปอย่างนี้เลยสวยเนาะ สวยไหม คอมเมนต์บอกหน่อย นะตัวนี้หางเขาก็ไปใช้อยู่ก็เลยยังไม่ได้ไปวิ่งงานแล้วก็ จะจอด เพิ่งต่อเสร็จด้วยนะครับ ยังไม่ได้จับคู่หาง ประมาณนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยวันนี้พามาดูกระบะนะครับสร้างใหม่ ใส่10 ล้อพ่วงนะครับใส่รถพ่วงนั่นแหละนะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ เออหล่อเมน สวยเนาะหน้าเล็ด
ตอบแชทบ่อยแน่นาบอกคือแม่ก็อย่าสิวิ่งหลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา หรืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์หรือปฏิเสธอ้าย